สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาลองหาเรื่องเจ้าบ่าวกับเจ้าสาว แล้วก็ไปแจ้งตำรวจกันเย่ๆไปกันเลย ตอนนี้ก็คือมาดูกันว่า คนในงานเนี่ยนะ คนในงานตอนนี้คือแบบมีความสุขดีใช่ไหมเอ้ยดูแล้ว เขาขำอะไรอ่ะ เขาดูไม่มีความสุขแล้วล่ะ คือแต่ละคนแปลกมากอ่ะ เนี่ยขำกันอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ หวังว่าทำไมอ่ะ จะฆ่าใคร ไม่ได้ว่าอะไรเลย นี่ก็ เยอะจริงๆนะพวกเธอเนี่ยนะ คืองานแต่งนี้มันแบบมันแปลกประหลาดมันน่าทึ่งมากๆอ่ะ และแขกที่มานี่อย่างกับแฝดกันหมดเลย โอ้โห อันนี้อะไรอ่านไม่ออก อ่านไม่ออก อะไร แล้วทำไมต้องการเงินน่ะแม่ชี แล้วจะเอาไปทำไม ไม่เข้าใจเลย เดี๋ยวอยากรู้ว่าแม่ชีทำไมพูดแต่ว่าจะเอาเงิน ไปเอาอะไรไปสร้างโบสถ์เพิ่มอ่ะ มันไม่มีให้ถามมาดิ เดี๋ยวไปหาเรื่องเขาเลยเรามาหาเรื่องเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวดีกว่า เธอชื่ออะไร เธอชื่ออะไร รูมเหรอ โอ้ ชื่อแปลก คนญี่ปุ่นจริงปะเนี่ย นี่อะไรอะไบรท์เหรอ ใช่ไหม แต่ชีเป็นผู้ชายนะ ชีจะเป็นเจ้าสาวได้ยังไงล่ะ เดี๋ยวลองคุยดีกับนางก่อนกอดกัน โอ้ยเหม็นจริงๆเลย พวกน้ำไม่อาบ <laughs> ละเล่นละเล่น เดี๋ยวจะโดนต่อยเพราะอันนี้เป็นอย่างแรกเลย อะไรอ่ะ แล้วทำไมมีแบบ เสียงเพลงเหมือนยังกับเสียงเพลงออกมาจากตัวนี่ ตัวคนนี้หรือว่าคนนี้ไม่ใช่คนแต่ว่า เป็นถึงลำโพงชื่อดัง ลำโพงวิทยุอะไรอ่ะ เลอะเทอะใหญ่ละ เอ้าด่าฉันนิสัยไม่ดี ฉันนิสัยไม่ดีถูกต้อง แล้วยังไงอ่ะ เอาจะทำอะไรฉันโกรธฉันเหรอ นิสัยเหมือน ROE เลยนะ นี่เธอเป็นใครกันน่ะ หน้าตาก็เหมือนด้วย ฉันด่าเธอ ฉันก็จะด่าเธออย่างนั้นแหละ เธอมาว่าฉันนิสัยไม่ดี เก่งกับฉันนะ เธอเนี่ยดูน่าเกลียดน่าชังมาก จัดการค่ะ จัดการ ไปค่ะ แขกวิ่งหนีค่ะ อย่ามายุ่งกับฉัน นั่น นี่ แล้วนี่ยิงนี่ไม่ได้ดูเลย แขกตายเลยเห็นไหม มารยาทจะไปแจ้งตำรวจแล้ว จะไปแจ้งความ แบบนี้มันไม่ได้เรื่องกันเลยอะ ฉันต้องเอาคุณอะไรเนี่ย ชื่ออะไรอะ นามสกุลอะไร ฟุกุอิเหรอ นามสกุลเอ้ย ชื่อไอโยะเหรอ โอ้โห อ่านยากอะ ชื่อตำรวจสองคนนี้อ่านยากจริงๆนะ เคนริกิ บ้าบอ ชื่อเคนริกิเหรอ เคนริกิคุนิฮานะ แปลก ชื่อแปลกจริง ไป มานี่ อะไร เมื่อกี้อ่านไม่ทันอะไร carry carry เขาหาเรื่องกันใหญ่เลยน่ะ มาดูดิเนี่ยฉันยอมตายแล้วเนี่ย จะไปต่อยเขา อย่าไปต่อยเขา go to he อะไรคือ go to he อ่านถูกอ๋อตัว L เพิ่งเห็นอ๋อ go to hell ไปนรกเลย รุนแรงมากไปนรกเลยเหรอ โอ้โหจะเยอะเกินไปนะ ไล่เขาไปนรกเลยเธอใจเย็นๆสิ จัดการ มันวุ่นวายเพราะมีตำรวจไม่ใช่อะไร แล้วจะไปทุบเขาทำไมล่ะนี่ถือค้อนแบ็คพิงค์แล้วเนี่ยเปลี่ยนก่อนมันไม่เอาโหมด funny อะ funny ไม่สนุก แย่ ไว้ปกติดีกว่า แล้วลงไปทำไมในน้ำนั่นเล่า เลอะเทอะใหญ่แล้วนะขึ้นมานี่ เอ๊ะบอกให้ขึ้นไปตีกันข้างบนมัน วุ่นวายจริงๆฉันต้องซื้อเค้กอันเบ้อเร่อให้เธอใช่ไหม นะ แต่ดิฉันคิดว่าเขาคงไม่เอาหรอกเพราะอะไร นั่นไงตีกันอยู่ เพราะว่าที่ไม่เอา ไม่ได้ทำ อ๋อมันถ้าเราเป็นคนทำคือมันจะขึ้นว่า report นี่เราเอาเขาตายเลยเหรอนั่นโอ้โหจมดินไปแล้วนี่ไงไปนรกจริงๆด้วยเอาขึ้นมาก่อนเดี๋ยวไปนรกจริงๆนั่น โอ้ตำรวจผู้ชายไปนรกเรียบร้อย แล้วนั่นสองคนนี้เมื่อไหร่จะจบกันเนี่ย พอได้แล้วนะ นี่ จริงๆเลย ROE ก็มาดูแบบญาติพี่น้องของเธอเขาคือใครฉันไม่รู้หรอกนะแต่เธอเนี่ยนะหน้าคล้าย ROE หรือว่าน้องอ้อย <laughs> น้องอ้อยอย่าใช้ปืนใหญ่นะมันรุนแรงนะเนี่ยนี่ทำเขาตายเลยอะ เลอะเทอะแล้วเดี๋ยวเดินเดี๋ยวโดนตำรวจมาจะโดน ตำรวจมามันจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นนะรู้บ้างนะเนี่ย โอ้ยสงสารเดี๋ยวไปช่วยก่อน ไม่ต้องมายิงฉันเลยนะฉันช่วยเขา ฉันช่วยชีวิตเขา นี่ฉันเธอเลิกโกรธฉันได้แล้วนะฉันช่วยชีวิตเธอเนี่ยไปจัดการเลย มีปืนด้วยมีปืนกับเขาด้วยเหรอ โอ้โหยังเจ๋งอ่ะ มานี่ นี่เอาไป item เต็ม แล้วเป็นบ้าอะไรเนี่ยถ้าโกรธอะไรฉันขนาดนี้ฉันอุตส่าห์ช่วยชีวิตเธอนะมานี่เลย นางอะไรดีนางไบรท์ชื่อจริงแต่ก็ชื่อเหมือนผู้ชายอะแต่ว่าผู้หญิงก็มีนะชื่อนี้สรุปเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยหรือว่า คือเกมมันบั๊กปะไม่บั๊กหรอกเป็นอย่างนี้ 2-3 ปีแล้ว สรุปเป็นผู้หญิงจริงเปล่าหรือผู้ชายแล้วถามฉันทีนี่มันฉันยิงเธอแทนแล้วไปนรกเลยปะไปคนหนึ่ง โอ้ยใจเย็นดิ แล้วเจ้าบ่าวนี่คือยังไงไม่มาสู้กับเขาแล้วเหรอ นี่ฉันเสียเงินไปตั้ง 3,000 มาตีกันต่อสิมามันฟินมันนะเนี่ย เอาตำรวจ มันเป็นงั้นเหรอเนี่ยเป็นยังไงนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นปืนใหญ่มาแล้วโอ้โหเปิดมาพี่ก็เล่นเลยอะนี่ไม่เสียดายปืนเนี่ย จะว่าไปแล้วหรือว่าคนนี้เป็นเหมือนที่แบบหลายคนบอกว่าเป็นลูกของบอสยากุซ่าอ้าวมายิงฉันหาอะไรอะเดี๋ยวโดน จะฟาดให้ เดี๋ยวแม่จะเอาปีก ตีให้กระเด็นไปเลยนะอยู่ดีๆมายิงกันอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย ดูเลือดฉันสิเนี่ยฉัน อุตส่าห์ช่วยชุบชีวิตเจ้าสาวเธอเธอยังไปยิงเขา แล้วยังไงอะตำรวจตายหมดแล้วเหลือแค่รถตำรวจปีศาจมันช่วยอะไรได้เดี๋ยวก็รถพังพอดีเขามีปืนใหญ่ รถนั่นไม่มีอะไรเลยสักอย่างได้แต่ชนคนไปเลอะเทอะ อีเอาฉันโมโหเลยเนี่ย แล้วนี่ยังไงอะยังไม่ตายยังตายไม่หมดเหรอแล้วเมื่อกี้เหมือนเห็นใครยืนอยู่ หรือว่าเป็นวิญญาณตำรวจอะ <gasps> ไม่อยากจะเชื่อสายตา มันเยอะเกินไป มันจบไวเกินนะเนี่ย มันต้องไม่ใช่อย่างนี้ โอ้โหสรุปคือตำรวจมาก็วุ่นวายเปล่าๆอะ จะไป แล้วทำไมไม่ไปหาเขาล่ะมายืนอึ้งอยู่ตรงนี้ทำไมเธอเป็นเจ้าสาวในงานนี้นะไป แต่ว่าจะว่าไปแล้วก็น่าคิดนะว่าเขาคนนั้นอะ นั่นชื่ออะไรนะกรูมปะอ่านถูกอ่านผิดคือลูกของบอสยากุซ่าจริงๆก็มาถือปืนใหญ่เล่นอย่างนี้ เฮ้ยนั่นไงวิญญาณโอ้โหลุกขึ้นมาเต้นเลยเก่งจังเลย วิญญาณตำรวจนะในเกม ไปเดี๋ยว มันน่าจึ้งน่าสุดยอดมากเดี๋ยวเราจะหาทางจำกัดให้ได้กำจัดใครกำจัดเจ้าบ่าว ต้องจัดการเนี่ยมันเล่นปืนใหญ่มันไม่ดีเท่าไหร่เลยนะ มันไม่ใช่พฤติกรรมที่ควรมาเล่นอย่างนี้นะคะนี่มันโบสถ์นะคะเนี่ยเห็นไหมแขกตายไป 2-3 คนเมื่อกี้เห็นอยู่จำไม่ได้ แม่ชีก็ไปไหนไม่รู้เนี่ย ฉันจัดการเสร็จฉันจะไป เอาชนไม่โดนก็เราขับไม่ดีอ่ะมันไปโดนได้ไง อุ้ยนี่ทำยังไงไม่โดนเลยเดี๋ยว <laughs> โอ้โห ฉันโกรธมากนะที่เธอมาทำอย่างนี้กับฉันตายไปเลิก เก่งเกินฉันเก่งเป็นไง ฉันทำได้เห็นไหมฉันชนทีเดียวโดยใช้รถสปอร์ตสุดหรูของฉันที่ฉันไปขโมยมาเมื่อกี้น่ะฉันก็ทำทุกอย่างสำเร็จ มีแขกมาหลบกันเต็มเลยอ่ะนี่ไงแขกมาอยู่ที่นี่กันเอง ขอแก้แขกหน่อย แขกในงานแต่ง แล้วแต่ละคนคือแบบไม่เข้าใจอ่ะทำไมไม่มีชื่อไม่มีนามสกุลอ่ะ งงมากแล้วคือทำไมหน้าตาเหมือนกันหมดเป๊ะเลยเหลือแค่ชุดแบบบางคนไม่เหมือนกัน มันงงแค่ตรงนี้ไง อื่นแม่งตรงเมื่อกี้อาจจะไม่ใช่คำหยาบ 1 ครึ่งเป๊ะ โอ้ยฉันทำคนตาย ว้าย ฉันชนะงานนี้แหละ อ่ะโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว แล้วก็ติดตามเพจ Facebook ด้วยนะบ๊ายบายไปแล้ว วันนี้ก็คือมาทำลายงานแต่งเขาเล่นๆอ่ะไปแล้วบ๊ายบาย